สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุพา ไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้ก็ลมแรงค่ะ มาเก็บเห็ดจ้าพี่น้องจ้าเห็ดผึ้งขาลาย มาเก็บเห็ดจ้า มาเก็บเห็ดนะคะนี่ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่ง ไม่ได้มาหลายวันมาดูที่ว่ามันจะได้เยอะไหมวันนี้ดูตา นี่ ยายวางคู่กันเลย ยายวางคู่กันเลยนะคะ ยายก็ลมแรงก็ถือ ด้วยตัดขามันด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ถือด้วยแล้วก็ตัดขาเห็ดไปด้วย ถือไอ้ ขา ไอ้กล้อง ถือขากล้อง ถือด้วยก็ตัดอุ้ยตัวเบลอเธอเลยตะปุตะปุ โอ้ยวันนี้มาได้ หนุ่มๆสาวๆเลย <laughs> อายยายยายยาย ได้แต่ดอกตุ้มๆดอกตุ้มๆเยอะจังนะมองเห็นไปตั้งไกลนะยายก็ เก็บตรงนี้ก่อนเก็บตรงนี้ก่อนนะจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ยมองไปเห็นเห็ดเยอะอยู่นะไม่มีใครแย่งหรอกยายมาคนเดียว เพราะว่าวันนี้ก็ลมแรงด้วย จริงๆประเทศไอซ์แลนด์ก็ วันหยุดอยู่นะ วันหยุดแต่ลมแรงฝนตก เขาหยุดชดเชยด้วย3 วัน วันกลางเต็นท์ วันสุดท้ายกลางเต็นท์นะ แต่ก็ยังไปได้อยู่ ก็งานประจำปีของเขาทุกปีนั่นแหละ เขาเรียกเวสเนียเฮรเกีย เขาจะมีดนตรี มันก็ เราก็ไอ้ นี่ยายก็ไปเที่ยวมาแล้วเนาะไปเที่ยวมา ก็เลย ทั้งฝนทั้งลม ตาบอกพักผ่อนพักผ่อนไม่ไปแล้วว่างี้ก็เลยไม่ได้ไป ยายก็เลยมาเก็บเห็ดนะจ๊ะ เก็บเห็ดอุ้ยพี่น้องจ๊ะ เป็นตาโซออนเด้อว้าว กำลังงามเลย กำลังดอกตุมๆนะ ดอกตุมๆดอกตุมๆเพื่อนๆจ้าโอ้ย ไม่ได้มานาน วันนี้ ได้เยอะแน่เลยดูตาดูตาป๊าด จะดอกตุมๆนะ ปกติมาแล้วมีแต่มันบาน พรุ่งนี้มาหาเก็บอีกเนาะ <laughs> ถ้ามาเก็บทุกวันน่ะ จะได้ดอกตุมๆนะเพื่อนๆจ๋า เก็บทุกวันจะได้ดอกตุมๆเลย เอาไปลวก ลวกแล้วก็แช่ฟิตไว้ เวลาไม่มีเราก็เอามากินเนาะ มัน ก็กินมั่ง ไอ้นี่มั่งแหละ ในช่วงนี้ กินมั่งแช่มั่ง ได้ เยอะก็ไปต้ม ก็แบ่งเพื่อนๆมั่ง ดูจ้ะจ้ะ ดูสิจ้ะป่านี้มีแต่ยายกับฝรั่ง ฝรั่งประเทศอะไรยายก็จำไม่ได้อะ เห็นเขาเดินมาเก็บ น่าจะพวกโปแลนด์พวกประเทศ อะไร โกรมาเนียอะไรนี่เนี่ย <laughs> โอ้ย ลืมชื่อประเทศเขา เคยถามเขาอยู่ว่าอยู่ประเทศไหน เขาก็กินเหมือนเราแหละ ดู เห็นไหม พี่น้องจ๋าเห็นไหม โอ้ย งาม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  งามเด้อพี่น้องจ๋าอุ้ย เยี่ยม อีกมือหนึ่งก็ถือคือ ขากล้องอีกมือหนึ่งก็ ถือมีด ก็ต้องไอ้นี่เอาเพราะว่ามันลมมันแรงนะตั้งก็ไม่ได้ ตั้งไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้เลย โอ้เก็บเห็ด เอาขาใหญ่มาไม่ได้หรอกเพราะมันส่องเห็ดไม่เจอ ส่องเห็ดไม่เจอจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายต้องปิดเสียงเด้อ ลมแรงลมแรง ยายให้ฟังเสียงลมตอนที่แรกแล้ว ตอนนี้ก็คือ ยายก็อธิบายเนาะยายเก็บเห็ด อยู่ดิอุ้ยดอกตุมๆมาเด้อพี่น้องจ๋า ดอกตุมๆดอกตุมๆนี่ก็กำลังอ้อๆกำลังอ้อๆจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังอ้อๆ กำลังอ้อๆกำลังอ้อๆยายต้องขูดดินออกไงตัดขาตัดดินทิ้งไว้ที่นี่ เพราะว่ามันจะได้ล้างง่าย ดอกมันใหญ่มันล้างไม่ยากหรอกพูดถึง แต่ว่า มันก็ต้องตัดดินออกอะ่ะ แต่ปกติแล้วยายจะวางขากล้องแล้วก็ เก็บมากองกันแล้วก็ตัดมันจะง่ายกว่า อย่าไปเก็บทางนู้นก่อน เก็บทางนู้นมาก่อน ถอนถอนถอนมาแล้วก็มาไอ้นี่ จะใช้วิธีตัดจุ่มไปเลยก็เสียดายขามัน ยายมีแต่ถอน มีแต่ถอน ขามันอ้วนอวบมันหวานเด้อพี่น้องจ๋า มันหวานจ้ะ เนี่ยตัดขาปกติอันไหนที่มันแก่แก่แล้วก็ตัดดอกมันทิ้งนะเอาขามันไป มันก็หวานอร่อยเหมือนกัน มันไม่เหนียวนะเห็ดเนี่ยเห็ดผึ้งขาลายมันไม่ได้เหนียว มันได้เหนียวเด้อพี่น้องจ๋า ยายนี่ชอบกินนะ ยายชอบกินดู เจออีกแล้วเจออีกแล้วอันนี้อีกโอ้ยนี่กี่ตัว มันฝนตกฝนตกแล้วก็อันไหนที่มันออกมาหลายวันมันก็เน่าเลยเด้อ เน่าเลยเราก็มาเก็บได้ดอกตุมๆเนี่ย พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะมาเก็บอีก หาเก็บกาเก็บ หาเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้พี่น้องจ้า อู้ตะปูตะปิ ตะปูตะปิตะปูตะปิเนี่ยอยู่ติดกันทั้งสามดอก กำลังขึ้น <laughs> ดีเรามาก่อนไม่อย่างนั้นมันจะขึ้นมันจะเน่าหรือแบบทีเนี้ย มันจะขึ้นจะเน่า วันนี้ได้เยอะแน่เลยยายเนี่ยโอ้ย ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ออกมา บอกตาฉันไปหาแล้วดูเห็ดก่อนเด้อ ฝรั่งประเทศไอซ์แลนด์ไม่กิน แปลกเหมือนกันนะ ฝรั่งประเทศอื่นเขาก็กินนะไม่พูดถึงยายก็เห็นเขาลงไอ้นั่นอยู่นะ ลงข่าวอยู่เป็นเฉพาะพวก ฝรั่งในเมืองหรือเปล่าไม่กิน เห็นเขาลงข่าวว่าไหนกินได้ลงไหนกินไม่ได้เนาะ คนอยู่ ต่างจังหวัดอ่ะ เขาก็เก็บ เห็นก็ลงในทีวีอยู่ ป้าด งาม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  อู้เป็นตาสะอ่อน เป็นตาตะอ่อนเป็นตาตะอ่อน อันนี้ถ้ามีคนหนึ่ง ถือกล้องแล้วยายก็เก็บคือจะไอ คนคือจะอิจฉาเนาะดูคนดูคือจะอิจฉาว่าโอ้ยจังแม่นเนาะ อันนี้เราเดินอย่างนี้ก็ยังว่าแหละทำคนเดียว ทำ YouTube ไปเรื่อยๆเก็บด้วยทำ YouTube ด้วยพอประมาณอู้ตะปูตะปินี่พี่น้องใจเห็นไหม ตะปูตะปิตะปูตะปิ ตะปูตะปิเนี่ยมันเหมือนไอเห็ดไอ้นั้นเขานะ เห็ดผึ้งหวานที่เขาไปเก็บบนเขาอะตะปูตะปิอย่างนี้แหละ ของยาย ไม่ได้ไปกับเขาสักทีหนึ่งไม่รู้ที่ด้วยแหละแล้วก็ เขาก็บอกว่ามันเดิน ไอ้นี่เขาด้วยมันอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดเดินขึ้นเขาว่าสนะ ขอให้ได้ไปสักครั้งหนึ่งเถอะ แต่ได้ไปเลยเห็นที่ก็จะไปเก็บให้ดู จะไปเก็บให้ดู พูดถึงยายก็ขายไม่เป็นกับเขานะ บางคนเขาหาเห็ดได้เขาก็ขายเนาะ เขาโพสเฟซบุ๊กขาย แล้วก็ไอ้ นี่ ขายผักขาย เห็ดอะไรประมาณนี้นะ ยายนั้นไม่ได้ขายเลยมีแต่เก็บ แล้วก็ ลวก เนี่ยยายพาไปดูในตะกร้าเนี่ยได้เยอะแล้วเด้อพี่น้องเพราะเห็ดไอ้อันเนี้ยขามันยาว เห็ดผึ้งขาลายนะขามันยาวยาวยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยอวบอวบอันอัน อวบอวบอันอัน พรุ่งนี้มันมาเก็บอีก ได้สักกี่ดอกก็เอาเพราะว่าเรา เดิน ทางมาวันนี้ เราก็เก็บไปส่วนหนึ่งไม่อย่างนั้นมันเก็บไม่ทันไงมันจะเน่า เพราะว่าถ้าผ่านมา วันเว้นวันบางทีมาดูเอา เจอฝนเน่าเลย วัด เยอะขนาดนี้เชียว เยอะขนาดนี้โอ้ยายไปเที่ยวก็หลายวันเนาะ ยายไปเที่ยวก็หลายวันยายอันนี้ยายไม่ส่งเอาที่มันเน่านะ ยายจะส่งเอาแต่ที่มันตูมตูม ส่งเอาแต่ที่มันตูมตูม ฝรั่งที่เคยมาเก็บมันกลับประเทศมันหรือเปล่าไม่รู้นะ ปกติแล้วมันน่าจะมาก่อนยายอีก มันจะมาเก็บก่อนยายอีกมันเดิน เดินสองสามคนน่ะเดินในป่าเนี่ย น่าจะเก็บไปประเทศ เอ้ยมันน่าจะกลับประเทศมัน คนโปแลนด์เขาก็กินนะ อือฮึ ตะปุตะปิอันนี้โห หัวมันเล็กนิดเดียวเด้อ ดูโคนมันดิ โคนมันใหญ่เบ้อเร่อเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภานะคะ ไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย